กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศ แม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel เนาะ มื้อนี้แม่สมหวังก็ สิมาพา ทุกคนเนาะมาเบิ่งข้าว พายุเข้า พายุมาเนาะแม่สมหวังก็ลงมาเลาะเบิ่งไร่นา ท่ามกลางสายฝนตก เป็นห่วงข้าวหลายเนาะย่านข้าวล่ม ว่าข้าวกำลังออก พวมสิออก คันมันล่มตอนนี้ก็ ถือว่ามันรีบเด้ บ่ตึงเบิดคุเม็ด โดย สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งช่องของแม่สมหวังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่สมหวังในเด้ อ โดย แม่สมหวังก็ พาพ่อแม่พี่น้องลงมาเบิ่งไร่นามาเบิ่งข้าวท่ามกลางสายฝน ในลมพัดพายุพัดเนาะ มันจะเป็นเนือบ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 แม่สมหวังก็ คือย่านเพิ่นล่มอยู่พู้นนะ โอ้ย ถ้ามันล่มตอนนี้ก็ถือว่ารีบเลยเด้พ่อแม่พี่น้องเลย นะน้ำก็วักหลายๆ รวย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 อยู่ ว้าย มื้อนี้ก็ฝนตกลิ้น ว้ายฝนฝนฝน โอ้ เทิงฟ้าเป็นสีขาวเบิด ฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องได้เห็นบ่เม็ดฝน ตกปอมปั๊ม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  2 วันแล้วเนาะที่แม่สมหวังบ่ได้มาลงคลิปให้เบิ่ง คาติดธุระ ยุ่งยากเวียกหลายหลายแนวก็เลย บ่ได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่ง มื้อนี้โอกาสดี ก็ได้มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ โอ้ข้าวปีนี้ก็งามเติบ งามอยู่เนาะ สมควร คันมันบ่ล่มนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะ เฮือนเฮาสิอยู่พูนเลยเฮือน นี่กอหน่อไม้ กอหน่อไม้กระท่อม โอ้ยฝนฝนฝน ว้าย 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 โยกเยกไปมา โยกเยกไปมา นี่พ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันได้เป็นในครับ พวมหากำลังสิออก งามหลาย งามหลาย อุ้ย อุ้ย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไง ทางข้างเฮือนของเฮาก็ต้นไม้เขียวขจีสดชื่นเลย ฝนตกลงมา แม่สมหวังก็บ่ฮู้ว่าต้นหยังดอก เห็นมันงามก็เลยซื้อนำเขามาปลูก นี่ มีต้นไม้หลากหลายแนวเนาะ แม่สมหวังก็เป็นคนมักปลูกต้นไม้เอะ เวลาเฮาแยงมันรู้สึกว่ามีความสุข รู้สึกผ่อนคลาย ยามแล้งยามหยังแม่สมหวังก็สิมักบัวระบัดเพิ่น เอาฝุ่นเอาปุ๋ยหดน้ำใส่ให้มันงามเนาะ เอาแนมเบิ่งก็คือว่าสบายหูสบายตา งามงาม มักปลูก โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ <laughs> แม่สมหวังก็ได้มาอยู่เทิงเฮือน ถ่ายภาพบรรยากาศลงไปทางไฮ่นาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ฝนตกรินพรำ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  พี่น้องเอ้ย ไปทางใดบ่ได้ มันอยู่เฮือน ก็เลยถ่ายคลิปท่ามกลางสายฝนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เบิ่งข้าวนำกัน เบิ่งสายฝนนำกัน โอ้ เทิงฟ้าเป็นน้ำเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่านแต่น้ำออกแก่งพู้นแล้ว อันปลาก็สิได้หลั่งลงต้อนลงลีแล้วบาด นี่คือภาพบรรยากาศอยู่เทิงหัวเฮือนเฮาเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดนี่แม่สมหวังก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้แหละ ท้ายสุดนี้แม่สมหวังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแม่สมหวังแหน่เด้อ ຊ່ອຍເບິ່ງ ຊ່ອຍກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ ຊິໄດ້ຜ່ານກົດເນາະ. ແລ້ວກໍຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາກົດຕິດຕາມນັ້ນ ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ໃຫ້ຮັ່ງໃຫ້ມີ ໃຫ້ລ່ຳລວຍໆ ເຮັງໆ ລວຍໆ. ໂອ້ ນ້ຳກໍກຳລັງຊິລົ້ນເຂົ້າມາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ ເຮືອນແມ່ສົມຫວັງນະ ແປະທາງ ມັນມີແຕ່ຄອງນ້ຳ ນ້ຳກຳລັງຊິໄຫຼເຂົ້າມາພຸ້ນ ພຸ້ນນະ. ໂອ້ ໂດຍ ຝົນຕົກແຮງອີ່ຫຼີໄດ໋ ນ້ຳຈົນລົ້ນບຶນໆໆເຂົ້າມານະ ແຄມທາງ ແຄມທາງເຂົ້າບ້ານ. ທ້າຍສຸດນີ້ກໍຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ.